ลุ้นครับลุ้นว่าจะไหม้หรือกินไม่ได้ กินได้หรือกินไม่ได้ กินได้หรือกินไม่ได้ อืม
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมทำไปทั่ว Channel วันนี้เราก็จะมาทำ เมนู ไก่อบปี๊บมาไก่มาไก่มาเลยไก่มา มาแล้วครับไก่ นี่นะครับไก่อบเราจะเอาไปอบปี๊บกันนะครับผม นี่นะครับไปเดี๋ยวรู้เราก็ทำมันก่อนไปเราไปดูเลยโอเคครับตอนนี้เราก็นี่แล้วนะครับผม ทำไก่กัน เฮ้ยข้างในมีอันนี้อยู่วะ อะไรบ้างก็ไม่รู้ครับเต็มหมดเลยครับไข่นี่ไข่นี่กินได้โอ้ยอย่าแตก เดี๋ยวเราวางใส่ใส่ใส่จานเราวางใส่จานข้างล่างนะ อันนี้ไข่ไงไข่ไข่ นี่นี่นี่อยู่ข้างใน เป็นเด็กใบไว้ไข่ นี่นะโอเค หัวพร้อมพร้อมหมดทุกอย่างโอเค เฮ้ยเอานี้ออกก่อน ไข่
นี่นะครับเราจะมาทำเครื่องนะครับเครื่องปรุงเครื่องเทศเครื่องเทศ มีกระเทียมนะครับกระเทียมครับใส่ไปโลดครับ
นี่
ใส่ไป ครับ
เฮ้ยเวลาใส่มันต้องออกออกไปไกลหน่อย
นี่นะครับดูนะครับ ใส่ไปกระเทียมใส่อีกครับไม่พอครับ
พอแล้ว
กระเทียม นี่ครับนี่นะครับพริกไทย
แล้วก็เทน้ำใส่หน่อย
นี่สิโรยแล้วโรยเอาด้วยเฮ้ย
เนี่ย
ถ้าถ้าใส่พริกไทย เอา เข้าไปในปอกแขนหมดแล้วครับ
เข้าไปในปอกแขน
ไอ้สัตว์เอ้ยกองปงกูที่อะไรวะเนี่ย อ้าว
ครับ น่าจะพอนะครับ หัวเผ็ด
ไอ้ใหม่เอ้ย
แล้วเราก็จะตำนะครับ
ไม่แกเอาไหม
เดี๋ยวเราเอาเกลือนิดนึงครับ ต้องใส่เกลือนิดนึง
ใส่เกลือด้วยผงชูรส
นี่นะครับ
ใส่ไปให้หมดเลย เนี่ยใส่ไปให้หมดเลย
ใส่ไปใส่ไปหมดโลก
เออ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ตำเสร็จแล้ว ตำเสร็จแล้วตำละเอียดแล้วนะครับผม เราก็จะมาหมักไก่รอเลยครับผมไก่อยู่นี่นะครับผมไก่นี่ครับไก่ มาไปดู ใส่อะไรวะใส่อะไรก่อนวะ ใส่อะไรก่อนวะ
ขออนุญาตใช้มือนะครับ
ขออนุญาตใช้มือนะครับผมขออนุญาตใช้มือนะนี่นะครับผม อืม แบบบ้านๆนะครับไม่ต้องสำอางนะครับผมสำอางมากก็ไม่อร่อยหรอก
โควิดไม่ต้องกลัว
ใหม่ๆเลยครับ ที่เราตำไปก็มีมีพริกไทย มีพริกไทยมีกระเทียมมีเกลือแค่นั้นเองเราไม่ต้องใส่เยอะครับ เดี๋ยวอร่อยจัด
เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่มีสปอนเซอร์นะครับผม นี่ ใส่เข้าไปโรยเข้าไป อือหือ ไปใส่ไป พอป่าวะพอยังวะเยอะปะ ต่อไปน้ำมัน พอ มาต่อไปอะไรวะ
คนเขา
โอ้โหเอาใครเอาอะไรมาวางไว้นี่เต็มเลยครับเนี่ย
เสียงบ่อนเครื่องเสียงนั้น คนเขาให้เข้ากัน
ไปต่อไปคุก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 
เขาให้เข้ากัน
เอาไข่ออกก่อนดีกว่ามั้งไข่แตกแล้วมั้งเนี่ย คุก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  อ่ะ คลุกนะครับคลุกไปถึงข้างในนะครับผม นี่นะ คลุกไปคลุกไปให้ทั่วคลุกไปให้ทั่ว คลุกไปให้ทั่วตอนนี้ฝนก็เริ่มจะตกแล้วไอ้เหี้ยแล้วกูจะได้ไหมเนี่ย แล้วกูจะได้นั่นไหมเนี่ย ฝนก็จะตก เมื่อกี้เราใส่อะไรไปวะบ้างวะ กระเทียมแล้วก็พริกไทยแล้วก็ กระเทียมโขลกพริกไทยโขลกแล้วก็ซอสหอยแล้วก็น้ำมันพืชแค่นั้นพอ จบ ไป โอเคครับตอนนี้เราก็หมักไก่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ไป ไปอบไปไปดูสถานที่ที่เราเตรียมไว้กันเลยนะครับผม ไปไปไป โอเคครับนี่ครับ มาแล้วนี่ฮะ เราใส่ลงก่อนนะเดี๋ยวไก่ใส่ ตอนนี้เราก็หมักได้หมักไม่นานครับผมหมักแป๊บเดียวก็พอแล้ว ใส่ไปปั๊บ แค่นี้เองปั๊บรู้เรื่อง น่าจะแบบ สุดตีนนะ น่าจะแบบอร่อยมาก เอาแล้วปี๊บเราไปไหน ไอ้เหี้ยมาแล้วปี๊บหายไปไหนวะเนี่ย นั่นเหล้าอ่ะ ไม่เบียร์ไม่เบียร์ไม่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 มีเบียร์ครับ มีเบียร์เบียร์กินไม่ได้ตอนนี้โควิด กินเบียร์ไม่ได้ตอนนี้ โควิดระบาด โควิดระบาดให้หยุดขายเบียร์ นะครับผมไม่ออกใบอนุญาตว่าโควิดห้ามค่ะห้ามระบาดวะแค่นั้นเองเนาะ ปี๊บมา มาแล้วครับปี๊บ
ปี๊บมาจากบนฟ้านะครับ
เอี่ยมปะเนี่ย เอี่ยม
ต้องปี๊บเอี่ยมเท่านั้นนะครับ
เฮ้ยพอปะเนี่ย ไม่
ก็ยกสูงเอาทรายใส่เพิ่มเข้าไปอีกสิครับ
เหี้ยแล้วไอ้สัตว์เอ้ยไม่พอ
เอาทราย อ่า
นี่เดี๋ยวแต่งกัน โอเคนะครับนี่ครับเรียบร้อยแล้ว พื้นที่ที่เราเตรียมให้ปี๊บมันสูงเท่ากัน เมื่อกี้มันต่ำกว่าหน่อยนี่แล้วนี่สูงกว่าแล้ว อ่ะนะ ออกไป โดนแล้ววะเฮีย เอาละ อ่ะปิดรูนะ ปิดรูนะไม่ให้ฟันเข้า ปิดรูไม่ให้ควันเข้า ปิดรูไม่ให้ฟันเข้า นี่ ปิดรูไม่ให้ฟันเข้าครับผมนี่เรียบร้อยทีนี้เราก็ก่อไฟรอบเลย ก่อไฟไปจะก่อไฟ ฟางไม่มี ฟางไม่มีก็รอนี่แหละ ไม้เมยไปเรื่อย ไฟเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก่อไฟแบบสไตล์ทำไปทั่วนะครับดูดูดู
ครับไฟติดแล้วนะครับตอนนี้
ชิบหายไก่กูไหม้ไปแล้วมั้งเฮีย โอเคจบไฟนี้ไม่ต้องใส่ใส่ใส่ฟืนเพิ่มแล้วทีนี้ก็รอสุกอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวใส่แค่ตัวนี้ไป ที่เราจะทำเอาไว้ทำฟืนนะครับผม ตัวนี้เราเอาไว้ทำฟืน นี่นะ เราก็รออีกประมาณ รออีกประมาณ
ทีนี้เราก็รอนะครับรอไก่สุก เราไปรอตอนไก่สุกกันเลยครับ
โอเคนะครับนี่ครับ ระหว่างเรารอเราก็มาตำน้ำจิ้ม ระหว่างรอมาตำน้ำจิ้มมีอันนี้นะครับมีพริกกับกระเทียมดูพริกกับกระเทียม อ่าเดี๋ยวตำพริกกับกระเทียมเสร็จ ใส่ไปตำไป โอเคครับเราตำเรียบร้อยแล้วเราก็ปรุงรสนะครับ ตำพริกกับกระเทียมเรียบร้อยแล้วก็ใส่มะนาวเข้าไป เออ นี่นะครับใส่มะนาวไป มะนาวกี่ทีแล้วเนี่ยเฮีย อืม
ได้
ประมาณไหนวะเฮียเอ้ยเค็มไปเปล่าวะ
อ่าไม่พิมพ์มั่ว
พอเปล่าวะ
โอ้โหมึงดูกูอ่านก่อนอ่านก่อนกูพิมพ์มารักนะครับ
พอพอพอ
ได้เปล่าผิดเปล่าเนี่ยพิมพ์อย่างเงี้ยมึง
ยังใส่ไป ยังไม่ได้ใส่ก็ใส่ไป
อืมอย่างเงี้ย
ใส่เยอะป่ะวะ อ๋อเดี๋ยวหมอยดกไอ้หมอยร่วง ต่อไป
เดี๋ยวทำเด็ก
ต่อไปตัดน้ำตาลหน่อยวะ เฮ้ยน้ำตาลนี่วะ
มือเยอะแยะเอาเลยตาเอา
ไหนน้ำตาลมึงอะ
โอ้โห
เนี่ยนะ
เดี๋ยวเจ็บทดสอบ
ต่อไปก็ใส่น้ำตาลนะครับ โหเหี้ยใส่เยอะวะน้ำตาลตัดเยอะวะ
พอพอโอ้โหหวานเจี๊ยบ
อ้าวชิบหาย ตะกล้องร้องพอไหม ใส่ ต่อไป เดี๋ยวเราช้อนมาคน
เดี๋ยวชิมชิมก่อน
ช็อตไหนที่แบบ
เอามาใหม่ใหม่ชิมใหม่
ช็อตไหนที่ตลกตลกไม่ต้องตัดออก
อืม อร่อยวะ ตาลองดิ เฮ้ยลองดิพุทธลองดิ
ฮะ
เฮ้ยไม่
ไม่ต้องกลัวโควิดนะครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวโควิดอันนี้มันการชิมของชาวบ้านชาวหน้า
ไม่ต้องกลัวโควิด เราชิมแค่ทีเดียวเราไม่ได้แตะสองรอบ
เดี๋ยวดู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 
อืมอร่อย
อร่อยปะ
เออ
เฮ้ย อืมเฮ้ยแหนมไม่เกี่ยวแหนมไม่เกี่ยว รอไก่ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เวลาแล้ว
ลุ้นครับลุ้น ว่าจะไหม้หรือกินไม่ได้ กินได้หรือกินไม่ได้ กินได้หรือกินไม่ได้ สีสวยครับ สีสวยครับสีสวย สีสวยครับ
สุกปะ เฮ้ยจริงเปล่า สุกปะเนี่ย
สุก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 
สุกนะ สุกแหมไม่สุกได้ไงสุกดิ สุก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 อยู่
โอเคแล้วครับ
เฮ้ยลองเอาน้ำมันจิ้ม
ลอง หนังเลยดีกว่า ว้า โอ้ร้อน น้ำจิ้มหกไอ้แม่ย้อย อ่า โอ้ยเอ้ยมันเหนียวว่ะ โอ้ยไอ้ใหม่มึงเด็ดไม่ได้ว่ะ ว้า อือ
อืม
อืม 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 อร่อย อืม อืม อร่อยไหมครับ อร่อย อืม อ่ะ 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 ดูดู หามี ลืมเอาแป้งมาวะอ๋ออะไรแตง อือหือ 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 อร่อย
โอเคนะครับ เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไปเราไปลุยกันเลยครับผม ใครชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับผม โอเคครับผมก็ขอบคุณครับ